ตู่นั่นนั่นตู่ลงน้ำค่ะ
อือหือตัวเบอเริ่มเทิ่มเลยอะ
นี่เจอเพื่อนลงมาหาเพื่อน เอ้าว่าไงตู่ เอาไม่ใช่
ลุงตู่เอ้ยไม่ใช่ลุงตู่ลุงตู่
ตุ๊ตู่
ลุงตู่ลงน้ำ ชะแงชะแง เขาบอกห้ามจัดสัตว์จับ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 
สัตว์น้ำ
นู่นอีกนู่นน่ะมีลูกมันน่ะอยู่ในถ้ำอ่ะกำลังเข้าไปตรงนั้นอ่ะ
เออ เยอะแล้วเนี่ยธรรมชาติไง
อ้าว
ไอตัวนั้นลงไอตัวนั้นขึ้นว่ะ ไอตัวนั้นว่ายเสร็จแล้วขึ้นมา
เออกำลังจะขึ้นดูดูดูจะขึ้นดูดูมันจะขึ้นยังไงอ่ะ มันจะขึ้นยังไงวะ
ไปดูตุ๊ตู่กันอยู่อ่ะโค้ชที่ได้คลิปอีกแล้ว อ่าพี่เด่นเหรอพี่เด่นแซวได้คลิปอีกแล้ว ให้มันลงไปว่ายน้ำเดี๋ยว พี่เด่นคอยดูคลิปตุ๊ตู่ว่ายน้ำ พี่นิดตะปูลง
มันเหมือนมันคันน่ะมันเอาหัวไปถูกับไอ้เสาอะ น่ะ
เออ เกาหัวเกาหัว
เกาหัวเกาหัวหรือจะขึ้นเนี่ยขึ้นไม่ได้เนี่ย
คลิปคลิป คลิป love love จ้า พี่ปุ๋ยขอบคุณค่ะที่ไหนมีตุ๊ตู่เยอะแสดงว่าระบบนิเวศดีครับเออตรงเนี้ยมัน ก็ร่มรื่นเนาะต้นไม้เยอะ
ใช่ใช่
แล้วมันเป็นเขตอภัยทานด้วยแหละเขาไม่ให้จับสัตว์ แล้วในมอศิลปากรก็เยอะ
จะดูซิว่ามันจะขึ้นไปไหมอ่ะ
มันเริ่มกระดือขึ้นมาแล้วไงไอตัวนั้น
มันจะขึ้นยังไงเนี่ยลุ้นอยู่ลุ้น อ้วนขนาดนั้น
หนักพุง แต่ต้นไอ้นี่เยอะน้องต้นเขาเรียกต้นก้ามปูเนาะ ต้นจามจุรีอะเยอะแล้วมันก็ยืนเนี่ย
ขึ้นแล้ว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  ลุ้นลุ้น
หนักพุงหนักพุงเฮ้ยดูดิดูดิ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ดูเลย
มันหนักพุง
เอาขึ้นไปดิ
ไป ไปลุ้นกับมัน
อ่ะ
ไปลุ้นตุ๊ตู่
ขึ้นไม่ได้
ไปใกล้ไม่ได้นะคะมันเออไม่ใกล้ไม่ไปใกล้มันหรอกค่ะน่ากลัว
ขึ้นไม่ได้เลย
ที่ไหนมีตุ๊ตู่แสดงว่าระบบนิเวศดีเดี๋ยวมันไล่งับเอาแน่อยู่ไกลค่ะมันอยู่ในน้ำมันอยู่ฝั่งนู้น
ห่างประมาณ10 เมตรอะ
แต่กล้องไอวี่มันซูมชัด เอาไม่ขึ้นเว้ยขึ้นไม่ไหว โอ้เปลี่ยนใจ
หาทางขึ้นขึ้นไม่ไหวเปลี่ยนใจแล้วครับ
เปลี่ยนใจ ตรงเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้
มึงก็ต้องวิ่งว่ายตามตัวเมื่อกี้ไปทางนู้นนั่นแหละหาที่ขึ้น อุ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้วอะนู่นน่ะ ว่ายมาอีกตัวหนึ่งนู่น นู่นน่ะ
เออเยอะ อุ้ย ยังกับไอ ยังกับตุ๊กเคเลยเนาะ
อืม
ดูมีนกมีอะไรด้วยเออ เคยโดนไล่ครับวิ่งหนีขึ้นต้นไม้เลยไอ้ต้นไอ้ตัวไอ้นี้มันปีนต้นไม้ได้ด้วยนะ ไอ้วี่ได้เอาไอ้นี่มาปะ
อืม
ไอ้อะไรวะ power bank มีไหม
หาไม่เจอ
แบตเหลือ20%ตรงนี้ไม่ค่อยสน เก็บอยู่ไกล เดี๋ยวอ้าวได้